ถ้าพูดถึงโมโคเซ่คุณนึกถึงอะไร
นึกถึงอะไรที่ cool ๆเท่ๆแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง
เป็นแบรนด์เสื้อผ้าหรือน้ำหอม
โมโคเซ่คือ
ไม่รู้ ก็เกี่ยวกับพวกความงามอะไรพวกนี้แหละ
อยากรู้ไหมว่ามาจากประเทศอะไร
ญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
อเมริกาเปล่า
น่าจะเกาหลีค่ะ
ฝรั่งเศสปะคะ
โมโคเซ่เหรอเลิศนะเธอ
มันเลิศนะเธอ confirm
อ๋อ
อยากขาวกระจ่างใสกับครีมไทยมาตรฐานสากล พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
ดับเบิลยู ดับเบิลยู
โมโคเซ่ ดอท คอม ดับเบิลยู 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 โมโคเซ่ ดอท คอม
โทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่
ครับผมครับก็ ปิดแล้วครับแล้ววันนี้ก็ฉายแล้วครับยังบาวครับผมก็ มันครับก็ทำการทำงานของทุกคนก็ เหนื่อยครับผมเพราะว่า ทำกันก็ถ่ายกันประมาณสี่เดือนกว่ากับห้าเดือนครับผมครับ
หายเหนื่อยเลยไหมคะ
หายเหนื่อยครับแต่ว่ายังไม่ได้ดูนะฮะดูได้ดูแต่ตัวอย่างเพราะว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้ดูเลยครับวันนี้ก็รอดูพร้อมกันครับอยากดูมากครับผมครับ
ในส่วนของตัวเองก็ยังไม่ได้ดูเลย
ยังไม่ได้ดูเลยครับยังไม่ดูเลยฮะดูแต่ได้ดูแต่ teaser นิดหน่อยครับครับผม
วันนี้ควงแฟนสาวมาร่วมดูได้ไหมเอ่ย
อะไรนะฮะอ๋อ ก็มีแวบๆครับผมมีแวบๆครับครับผมครับ
เขาร่วมมายินดีไหมคะ
ก็ดีครับผมครับก็มีเซอร์ไพรส์กับพาพ่อแม่ผมมาดูด้วยมามามาโดยผมไม่รู้ตัวครับผมครับ
มีการเซอร์ไพรส์ด้วย
ครับผมครับนิดนึงครับ
เป็นไงปลื้มเลยไหมคะ
ก็ปลื้มครับผมปลื้มครับ
แล้ว แพลนวิวาห์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็ยัง ยัง ทำงานก่อนครับผมครับยังเรื่อยๆฮะยังเรื่อยๆครับผมครับ
ปีแล้วคะพี่
เกือบสี่ปีครับผมสามปีสี่ปีครับผม
ยังไม่ใจอ่อนเลยไหมคะ
อ๋อยังครับก็คือผมยังแบบว่า ยังยังไงอ่ะก็ยังขอแบบว่า ทำงานยังใช้ชีวิตอย่างนี้อยู่อะไรเงี้ยก็คือแบบว่าเออพร้อมเมื่อไหร่แล้วค่อยนั่นดีกว่าครับผมแต่ ก็ถ้าเผื่อมีข่าวดีจะบอกนะครับผม
แล้วฝ่ายหญิงไม่ได้เร่งอะไรหรอ
อ๋อไม่ได้เร่งครับไม่ได้เร่งครับผมครับ
นอกจากเรื่องนี้แล้วยังมีงานอื่นที่
ก็จะมีเอ่อ เพลงที่ทำกับเอ่อ สหภาพดนตรีนะครับผมครับก็เป็นชุดชีวิตภาคค่ำที่มีหลายๆคนเลยนะครับก็มีพี่ไทยธนาวุฒิมี พี่ปูพงศิษฐ์มีหลายๆคนครับผมก็คือจะมีแถลงข่าวใหญ่ประมาณเดือนเดือนเดือนมิถุนายนเนี่ยครับประมาณประมาณต้นต้นเดือนเนี้ยครับผมครับ
พี่แบงค์
ก็คือ
เพลงเองเลยไหมคะ
อ๋อก็จะมีมีพี่ใหญ่อาทิตย์สารจุทะแต่งให้นะครับผมก็หลายๆเพลงก็จะมีทั้งพี่ดี้แต่งด้วยอะไรเงี้ยครับก็จะมีสิบ สิบศิลปินนะครับมีพี่สุนารีคือหลายๆคนมารวมกันมีคุณชัยพงษ์ทองมีคุณไอแซคมีหลายๆคนครับผมครับ
น่าจะได้ฟังประมาณเดือนไหน
ผมไม่แน่ใจน่าจะประมาณเดือนเดือนมิถุนาจะมีมีแถลงนะครับผมครับจะมีแถลงอัลบั้มชีวิตภาคค่ำครับครับผม
ฝากฝากถึงงานยังบาวหน่อยจะเข้าเมื่อไหร่
ครับผมก็ฝากถึงหนังเรื่องยังบาวด้วยนะครับผมสามสิบพฤษภาคมนี้นะครับก็ อยากให้ พี่น้องนะครับ แล้วก็สหายนะครับ สาวกคาราบาวนะครับ ก็หลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่รู้ว่าคาราบาวจริง ๆ นั้นเอ่อเกิดยังไงเป็นยังไงมีเรื่องราวกว่าจะประสบความสำเร็จก็อยากอยากให้ไปดู เพราะว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่เป็นตำนานของเอ่อวงดนตรี เอ่อเพื่อชีวิตของไทยนะครับผมก็อยากให้ไปดูกันนะครับ ผมว่า เรื่องนี้ก็ได้แรงบันดาลใจหลาย ๆ อย่างนะครับ จากอุปสรรคมาสู่ความสำเร็จครับผม ครับขอบคุณนะครับ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube พี อาร์ Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว